ทราบภารกิจ
โอ้โหช่วงเวลานี้นะคะเป็นช่วงเวลาที่รวมบุคคลที่หน้าตาดีที่สุดนะคะ ถึงกี่คนนะ
หกคนครับจากสองสถาบัน
หกแปดคนนะคะ
อ๋อใช่ แปดคนจากสี่สถาบัน
ไม่เห็นไม่เห็นเข้ามาดิอ๋อ
ครับผม
ต้อนรับน้องๆกันเลยนะคะน้องๆจากจุฬา Cute Boy แล้วก็ TU Cute Girl
สวัสดีครับ
สวยหล่อน่ารัก
สวยหล่อ นะครับกันทุกคนเลยนะครับเต็มสตูเลยครับวันนี้
เต็มสตู
ทั้งข้างในโอ้โหมาให้กำลังใจน้องๆกันเยอะแยะมากมายฮะ
ใจเดี๋ยวให้สาวๆแล้วก็หนุ่มๆทักทายเพื่อนๆนิดหนึ่งอ่ะ
ครับผม แนะนำตัวกันหน่อยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อแก้วใสนะคะ กัญญวีกิติพรพานุวงศ์ค่ะ อยู่คณะวารสารศาสตร์และสื่อสารมวลชนภาคภาษาอังกฤษค่ะ ชั้นปีที่หนึ่ง
ครับ
สวัสดีค่ะ ชื่ออลิสาคุณแขวงชื่อเล่นชื่อมะปรางค่ะ อยู่คณะศิลปศาสตร์ภาคภาษาอังกฤษชั้นปีที่หนึ่งค่ะ
คร
ค่ะ ตับมือให้ทุกคนเลยอ่ะ
บ ผมตบให้ทุกคน
สวย ไป
สวัสดีค่ะ พิงพิชชาพรสุจริกุลค่ะ ชั้นปีที่สองคณะศิลปศาสตร์ค่ะ
เอ้ย
เอ๊ะอ่ะหนุ่มๆว่างหนุ่มๆบ้างแถวหลัง
หนุ่มบ้างครับข้างแรกครับผมยัง จะไปจะรีบไปไหนล่ะ มาเลยฮะ
สวัสดีครับ ชื่อเตครับ ตะวันวิหกรัตน์ครับเออชั้นปีที่สองคณะเศรษฐศาสตร์ครับ
นี่
เอ้ย
ครับผมก็ชื่อทะเลนะครับชลันทรหานิรันดร์กูลก็เรียนอยู่คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับปีที่สามครับ
สุดท้าย
ครับก็ชื่อเหน่งนะครับสรันนราประเสริฐกุลคณะสัตวแพทยศาสตร์ชั้นปีที่หนึ่งครับ
โอ้
ต้องบอกพระเจ้าทุกคนนะคะว่าที่เราเชิญน้องๆมาพูดคุยกันในวันนี้นะคะเพราะว่าพวกเขาเหล่านี้ค่ะ
ครับ
popular สุดๆในโลกของ social network
ครับตอนนี้รู้ไหมครับว่าเราเป็นที่รู้จักครับเยอะแยะมากๆครับคนติดตามเยอะจริงๆนะสำหรับสอง Fan Page นะฮะรู้ไหมฮะ รู้ไหมครับทางสาวๆก่อนแล้วกันครับรู้ไหมครับ
น้องพิงรู้ไหมคะ
ตอนนี้ดังแล้วครับดังแล้วครับตอนนี้ดังแล้วครับ
ก็ไม่ไม่ขนาดนั้นค่ะ คือก็พอทราบบ้างว่าแบบพอเวลารูปมันขึ้นเงี้ยเพื่อนก็จะมาทักอะค่ะ
อืม ค่ะ
ครับ
ก็จะมาตกใจ ครั้งแรกเลยก็ตกใจมาก
ครับ
อืม
ตกใจมากนะฮะ
ตอนหลังก็
หลังๆชินแล้วหลังชินแล้ว
อ๋อค่ะ
ก็ไม่ได้รู้สึกอะไรอ่ะ นะฮะตอบเลยฮะเป็นไงบ้างรู้สึกไงบ้างครับตอนนี้
ก็ตอนแรกก็ตกใจนิดหน่อยค่ะ เพราะว่าเพิ่งเข้ามาปีหนึ่งด้วยใช่ไหมคะเออพอเข้ามาก็อ่ามีรูปด้วยอะไรอย่างงี้ก็นิดนึงค่ะใช
ครับ ครับ อ่า ครับผ่ม
สวยอ่ะ
นะครับ
จ้าน้องแก้วใส่อะค่ะ
ก็คล้ายๆมาปางค่ะ ก็เข้ามาปีหนึ่งเนาะ
ค่ะ
ตอนแรกก็ไม่คิดว่าเออจะจะมีใครรู้จักเราในมหาลัยมากขนาดนั้น แต่ก็แบบมีคนรู้จักก็ดีใจค่ะปลื้มมีแบบคนรู้จัก
อืม อืม
มีแอบไปดูรูปไหมว่ามีคนคอมเมนต์ยังไงหรือว่ากดไลค์ยังไงด้วยไหม
เรา ก็บ้างเนาะบ้าง
เป็นผมผมดูตลอด ถ้าผมได้อยู่จุดนั้นล่ะก็ ผมเช็คตลอดนะฮะขอบอก
ทั้งวันเย็นเลยนะอ่ะแล้วหนุ่มๆอะคะ
เออ ดูกันบ้างครับ
ผม
รู้สึกไงบ้างฮะ
อืม
ทางจุฬาบ้างฮะ
ก็ส่วนใหญ่เป็นเพื่อนส่งมาให้ดูเหมือนกันนะครับไม่ค่อยไม่ค่อยรู้ตัวถ้าเพื่อนเพื่อนเป็นคนส่งมาให้
ครับ ตอนแรกเราก็ไม่รู้ใช่ไหมฮะพอเพื่อนบอกโอ้โหคนติดตามเยอะขนาดนี้
ใช่
ค่ะ
ตกใจไหมฮะ
ก็นิดนึง
อืม
นิดนึงนะครับ
อืม
เออ
นิดเดียวเอง เป็นแบงค์แล้วก็
ผมผมผมเลี้ยงนะครับผมเลี้ยงนะครับผมเอ้ยอย่างนั้นนะทะเลครับ
ปิดซอยเลย
ของผมเหรอของผมคือ คือเพื่อนอ่ะมันดันไป mention ในคอมเมนต์ผมก็งงเฮ้ยทำไม
ครับ
friend request มันเยอะจัง
ครับ
คือปรากฏว่าไอ้เพื่อนเพื่อน
คิ้วคุณดกมากนะผมอยากรู้ ผมมองคิ้วผมโอ้โหไม่เกี่ยวนะฮะโอเค
คือเพื่อนผมเนี่ยมันดันไป mention ในคอมเมนต์รูปผมผม
ค่ะ
ครับ
ก็เฮ้ยทำไม friend request มันเยอะจังอะไรเงี้ยเออก็เลยรู้
อ่าฮะ
อืม
ว่าอ๋อมันมีเพจนี้อยู่
อ
ครับผม
ครับผ่ม
าก็รู้ว่าเป็นที่รู้จักจากตรงนี้
หลายๆคนมามาจากเพื่อนทั้งนั้นนะฮะหลายคนมาจากเพื่อนทั้งนั้นครับ
อ่า น้องเอ๋งเออน้อง
เอ๋งอะไรครับ มันเหมือนมันเหมือนเสียงเลยครับเอ๋งเนี่ยฮะ
น้อง เหน่ง น้องเหน่ง
เหน่ง
ครับ
ค่ะ
ใช่ไหมฮะเหน่งครับ
ครับก็เพื่อนชอบมาล้อที่คณะครับว่าแบบเดินผ่านนี่ก็ล้อล้อ
ว่า
ร้องไงร้องไงเขาร้องไง
กัน อ้าวอ้าวจุฬา Cute Boy
อ๋อแซวมีแซวเขาแซว
ผมอยากโดนร้องอย่างนี้ไหม
ก็เลยก็เลยไป
เฮ้ยแซวแซวอะไรเอ้า
เอออย่างนี้แหละ เออเผื่อมี
ถามเลยว่ารูปที่อยู่ในเพจเนี่ยค่ะ
ครับ
รูปที่มีคนกดไลค์มากที่สุดเนี่ยจำนวนกี่ไลค์
โดยประมาณแล้วก็พันพันพันกว่าค่ะ
โห
แบ่งไลค์มาให้พี่บ้างนี้
เอ้ย เยอะมาก
อยากได้ร้อยห้าสิบสักทีเนี่ย
ซื้อ
หนังสือใช่
น้องพี่อากี่ไลค์
ประมาณพันนะฮะ
ประมาณพอๆกัน
ใช่พอๆกันประมาณพันกว่า
ใช่ค่ะพอๆกัน
แล้วในเพจมีคนมาไลค์กี่ จำนวนของ
ถ้าในเพจจำนวนประมาณสามหมื่นค่ะ
สองหมื่นกว่า สองสามหมื่นแล้วค่ะ
ใช่
สามหมื่นนะฮะไม่ธรรมดานะครับ
สุดยอดอ่ะผู้ชายบ้าง
ครับ
ไม่ใช่ครับ
หนุ่มๆหนุ่ม
ที่ทะเลเลยครับ
พวกเราก็ไม่รู้ตัวเลขไม่รู้ตัวเลขที่แน่นอนนะแต่ก็พวกเราก็ติดอันดับนะ
ๆไม่รู้ตัวเลข
ของทะเลนี่คาดว่าประมาณ แปดพัน ไลค์ครับ
แปดพันไล
นะของ
ค์
ที่ทะเลไม่ธรรมดามีแฟนคลับมา
ทะเล unlike เท่าไหร่ครับ unlike ครับ
อะไรไม่มี
อ๋อ unlike ไม่มีอ๋อไม่
มี unfriend
unfriend unfriend ได้อะไรได้
อะไรอะไรได้นะคะตกใจไหมเวลาเห็นคนแบบมาแชร์รูปเราเยอะๆรู้สึกว่ามันเสียความเป็นส่วนตัวไหม
อ่า
หรือรู้สึกแปลกๆไหมชีวิตนี้อะไรเงี้ย
คิดว่าจริงๆแล้วความเป็นส่วนตัวคือแบบหมดไปตั้งแต่เราโพสต์รูปแล้วมากกว่าแล้วก็
อ๋อ
มีคนมาไลค์แล้วก็โอ้ดีใจนะไม่ได้อะไรใช่
ก็โอเค
อืมหนุ่มๆครับรู้สึกว่าโดนละล่าละล้วงความเป็นส่วนตัวแล้วไหมฮะ
เออ
ไม่นะมันจะมีก็ตอนไอ้เรื่องที่เขาเอาไปแชร์นั่นแหละแชร์ตอนเขาแชร์รูปนั่นแหละ
อืมเรารู้สึกยังไงบ้าง
เพราะว่ามันต้องแชร์เยอะใช่ไหมฮะ
ใช่
ไอ้ไอ้แคปชั่นที่เขาแชร์นี่มันเหลือเกิน
อ๋อ
อยากรู้ว่าเขาแชร์อะไร
เออเออ ใช่ใช่ทะเลพูดนี่อยากดูเลยนะฮะ
อ๋ออะไรนะ
โอ้
เดี๋ยวพี่ไปกดไลค์เลยครับ
แล้วเวลาเดินไปไหนมาไหนมีคนมาขอถ่ายรูปยัง
เคยครั้งหนึ่งในมหาลัยค่ะก็แบบเดินเดินอยู่แล้วเขาแบบแก้วใสใช่ไหมแก้วใสก็ไม่ใช่ครั้งหนึ่ง
ค่ะ หลาย
หลายครั้งใช่ไหม
ก็สองสามรอบใช่แบบ
ครั้งทุกวัน
ไม่ใช่ครั้งหนึ่ง
แก้วใสใช่ไหมคณะวารสารใช่ไหมขอถ่ายรูปหน่อยได้ไหมก็แบบอ๋อได้ค่ะก็งงงๆ
เออเป็นที่รู้จักนะครับ
ใช่ก็ให้เขาถ่ายก็ขอบคุณเขา
แล้วถ้าไม่ใช่ในมหาลัยล่ะครับเดินปกติสยามเดินห้างช้อปปิ้งซื้อของมีคนเข้ามาทำความรู้จักไหมฮะ
เออ น้องพิงค์นะน้องพิงค์ น้องพิงค์มีไหมนี่รูปใครนี่
ไม่มีใครแลเลย
มีไหมฮะ
รูปใครนี่รูปใครอ๋อน้องแก้ว
แก้วใสนะครับ
อื
มีไหมฮะมีไหมครับ
เงียบ เงียบนี่คือตะลึง มีไหมคะ
มีไหมฮะทั้งหนุ่มๆแล้วก็สาวๆ
แบบเวลาเดินข้างนอก
ปกติครับชีวิตปกติของเราครับ มีเรื่องอะไรที่แบบสนุกไหมคนเข้ามาขอแล้วแบบเรารู้สึกว่าตกใจอะไรอย่างเงี้ย
มีมีมีของผมมี
ของทะเล
ตอนนั้นผมไปลอยกระทงลอยกระทงที่จุฬาเลยแหละ
ครับ
ก็มีผู้หญิงเดินชนปุ๊บผมก็เฮ้ยขอโทษเขาไม่ฟังเลยเขาบอกเฮ้ย พี่เลนหรือเปล่าคะพี่เลนในเพจหรือเปล่าคะบอกใช่
เขาแกล้งชนเราหรือว่า
ไม่รู้ไง
อุบัติเหตุ
แต่คือเขาแต่ที่ประเด็นคือ
เอาเอาตึ้มเลยอ่ะตึ้มเลยอ่ะต้องหันน่ะ
แต่คือเขาชนแล้วเขาวิ่งหนี เขาไม่ฟังผมขอโทษเลย
เออ
เฮ้ยน้องฟังพี่ขอโทษก่อนไปแล้วไม่รู้
เออ นะครับ
ถามเลยดีกว่าหน้าตาดีแบบนี้มีใครโดนชวนเข้าวงการหรือยัง
นี่คือ
พูดไม่ได้เพราะติดสัญญาอยู่
ก็
มีบ้าง
ก็มีว่ามะปรางบางก็เล่นโฆษณา
อ่า
อ่าก็ไปดูดูกันว่าเป็นอะไร ก็
แก้วใสอะค่ะ
หนูอะค่ะก็อยากให้รอติดตามกันนะคะ ช่องเจ็ดแต่ยังไม่บอกว่าคืออะไรรอดูกันค่ะ
ผมว่าละคร ก็เดาไงเราเดา
อ่ะรอดูว่าจะเป็นเรื่องอะไร
ก็จะหกนะ
แต่ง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 โอ้โห
แต่งแต่งนะวันนี้เราเสนอเรื่องต้นหญ้า
เสียงแก้วใสแล้วครับที่เราสงสัยกันมา
ใช่
น้องพิงน้องพิงค่ะ
หนูก็มีแบบโฆษณาบ้างอะไรหน่อยเหมือนน้องๆเงี้ยก็พอๆกัน
แล้วหนุ่มๆอะคะมีโดนทับทามเข้าแบบสังกัดอะไรยัง
การ มา
ก็
เตะบ้าง
มีบ้างนิดหน่อยครับเป็นส่วนจะเป็นภาพนิ่งครับเพราะว่าวิดีโอไม่น่ารอด
อ๋อก็มี
ภาพนิ่งยืนละลองเดียวนะ ชื่ออะไรนะพี่นะเหน่งใช่ไหมฮะ
เหน่ง
เหน่งครับเหน่งครับ
น้องเหน่ง
เหน่งครับไงฮะ
มีบ้างครับ ก็มีพวกเดินแบบอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
อืมนี่นะครับแล้วที่จริงแล้วเราชอบงานเกี่ยวกับวงการบันเทิงอะไรอย่างนี้ไหมหรือมีบางคนใฝ่ฝันไหมที่อยากจะก้าวเข้ามาสู่วงการบันเทิง
ฝันนะไม่กล้าฝัน
ไม่กล้าฝัน
อยากไหมฮะทะเลเราอยากทำอะไรในวงการบันเทิง
อ๋อผมผมก็เคยเป็นดีเจอยู่ครับ
ค่ะ
เคยเป็นดีเจอยู่พักหนึ่ง
อยากเป็นวีเจไหม
ไม่ดีพี่ มันลำบาก
เข้าทางพี่เลยนะ
เอง
โอเค ก็มาเดี๋ยวช่วงนี้คุยกันแค่นี้ เพราะว่าเดี๋ยวช่วงหน้า เราจะเก็บเวลาไว้คุยกับน้องๆถึงเรื่องของการทำกิจกรรม การแบ่งเวลาเพราะว่าต้องบอกว่าเป็นเยาวชนต้นแบบที่
ครับ
มีทั้งการแบ่งเวลาที่ดี
ครับเรียนเก่ง
มี ง
สวยหล่อกิจกรรมในมหาลัยไม่เคยขาด
ใช่
อ่าใช่ไหมครับ
ใช่ เดี๋ยวมาคุยกันนะคะกับ Chula Cute Boy นะคะและ TU Cute Girl
อย่าลืมส่ง เอส เอ็ม เอส มานะครับว่าคิ้วแบบไหนครับที่พันซ่าชอบนะครับ
ใช่ เออชอบคิ้วแบบไหนคะ
เล่นไปแล้วนะครับสามมิติเล่นไปแล้วครับคิ้วโก่งคิ้วหนาเนี่ยเล่นไปแล้ว คิ้วแบบไหนครับ คิ้วแบบดาราที่เราชอบก็ได้ คิ้วแบบพี่ลูกเกดก็ได้ฮะคนนี้
คิ้วแบบไหนคะ
คิ้วแบบเราอยากให้คิ้วแบบไหนคิ้วแบบตัวเองก็ได้นะ เรามีจุดเด่นอะไร อยากให้คุณผู้ชมมาคิ้วแบบเราอื้อหือตอบแย่งกันตอบเลยนะฮะตอบก่อนตอบก่อนกันทั้งนั้นเลยนะฮะ
เดี๋ยวให้เขาคิดก่อนแล้วกัน
อ่ะเดี๋ยวคิดดูช่วงหน้ามาตอบ
นะคะอ่ะงั้นเดี๋ยวตอนนี้นะคะไปดู Thrift Shop นะคะ Macklemore แล้วก็ Ryan Lewis ค่ะ
เดี๋ยวกลับมาครับช่วงหน้าครับ ทราบภารกิจ เรามาทราบภารกิจกันต่อนะครับกับ Chula Cute Boy แล้วก็
ค่ะ
TU Cute Girl นั่นเองครับ
ใช่
คราวนี้เราจะมาถามถึงกิจกรรมครับที่น้องๆได้ทำครับ นอกจากเป็นคนที่โด่งดังแล้วนะทาง
นะ
social network นะครับมหาลัยก็โด่งดังแล้วกิจกรรมในมหาลัยก็ไม่เคยขาดเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ อืม ค่ะ ไม่ขาด อ่ะน้องพิงค์ทำอะไรน้องพิงค์ทำอะไรกิจกรรม
พิงพิง
เอ่อเป็นผู้นำเชียร์ค่ะ
ผู้นำเชียร์มันเป็นยังไงมันจะเป็นยังไง
รุ่นรุ่นหกสิบเก้า เชียร์ลีดเดอร์ค่ะ ในงานบอล
ต้องแข็งแกร่งไหม
ก็ ก็มากอยู่ค่ะ
หรอมันต้องมีคุณสมบัติยังไงบ้างถึงจะเป็นแบบ
ต้องมากอยู่ใช่ไหม เออ
ก็กล้าแสดงออกแล้วก็กล้าที่จะเป็นผู้นำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ซึ่ง ซึ่งเขาก็อาจจะสงสัยหลายคนอาจจะสงสัยแบบความสูงอย่างเงี้ย
เออก็สงสัย
อุ้ยน่ารัก
อาจจะความความสูงคือมันไม่ได้เกี่ยวกับกับการการอะไรอย่างเงี้ย
พลังเสียงเราด้วยใช่ไหมพลังเสียงด้วย
นิดนึง
คือเป็นคนตัวเล็กไง
ใช่หนูเป็นคนตัวเล็กแต่ว่าแบบ
เสียงดังไง
อืม
พี่เขาดูที่แบบบุคลิกอื่นมากกว่าพวกแบบบุคลิกที่เหมาะสมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อื
เออนะครับผม
ม อ่ะ
คนอื่นฮะมาฟังครับ
ค่ะก็เป็นกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์แห่งมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะ
กับกับอู
กับแก้วใสใช
แกใส่กับ่
อ๋
ว่าที
อูด้วย
ยู Ambassador
อ
เราต้องทำอะไรบ้างครับถ้าเป็นฝ่ายหญิง
และรายงานฟุตบอลแล้วก็เป็นดรัมเมเยอร์ค่ะใช่
อื
หนูกับมะปรางเป็นดรัมเมเยอร์ของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะ
ม
ใช่
ส่วนมากสวยๆแล้วหล่อเนี่ยจะได้เป็นดรัมเมเยอร์นะ
ค่ะ อืมทำไมอ่ะ
ใช่ไหม ไม่รู้ไง นี่ไม่เคยเป็นไงอยากตะลักตะตึงบ้าง
แต่ละแต่ตึงอ่าอันนี้ก็เป็นภาพใช่
หนุ่มๆครับ
ใช่
อ่ะ
กิจกรรมครับในมหาลัยจุฬา
ครับก็เคยเป็นเอ่อดรัมเมเยอร์ของจุฬาครับผม
อืม
ที่เขาเรียกว่าจุฬาคทากรครับ
อืมเห็นไหมพี่หมอจะได้เป็นดรัมเมเยอร์เห็นไหม
เป็นรุ่นดึกดำบรรพ์
เออรุ่นรุ่นที่แล้วนะครับไม่ใช่รุ่นนี้
รุ่นที่แล้
รุ่นที่แล้ว
เป็นรุ่นเป็นรุ่นตกรุ่นไปแล้ว
ว
โอ้
ใช่ตกรุ่นไปแล้ว
โหหล่อเลยฮะ โอ้โห
อ่ะ
ต่อครับทะเลครับผมมีแฟนคลับมานะครับแฟนคลับนะครับ
น้องทะเลมีแฟนคลับมาด้วยโอ้ยเข้ามาแล้วว่ะ
ทะเลมีแฟนคลับนะครับ
เว้ย
โอ้ยเอาแล้วทะเลครับ
อ่า
ของผมอะของผมเชียร์ลีดเดอร์กับดรัมเมเยอร์เขาคงไม่เอาผมหรอกผมก็เลยไม่ไปสมัคร
เอาแล้วทำอะไร
เออ
เออผมผมเคยเล่นบาสให้มหาลัยครับตอนปีหนึ่ง
เอ่ย
เออเล่นตำแหน่งอะไรครับตำแหน่งอะไรฮะ
point guard ครับ point
ครับเป็นยังไงครับ point guard
guard ก็จะเป็นตัวตัวคุมบอลนะครับส่วนใหญ่เป็น point guard จะเป็นตำแหน่งที่ตัวเล็กนะครับ
ถือบอลนะที่ถือบอลแล้วก็จ่ายใช่ไหม
เดี๋ยวแล้วที่รูปที่เอามาไม่มีถือบอลเลย
นี่แหละก่อนลงสนามมัน
อะไร
อันนี้
ก็ต้องแต่งตัวหล่อๆก่อน
นั่งมั่งถือไม้มั่งแต่เล่น
เออ
อ๋ออันนี้
บาส
นี่แหละ
คือโตพอโตขึ้นมาแล้วพอปีสองพอปีสองปีสามแล้วมันไม่มีเวลาไปเล่นแล้วผมก็มาเป็นแบบพวกพิธีกรให้
อ๋อ อ๋อ
งานอะไรพวกนี้ครับ
นี่ร้องเพลงไหมเป็นนักร้องไหม
ไม่ได้รอเป็นพิธีกรครับเป็น
อ๋
อ๋
พิธีกร
อนะครับ
อกิจกรรมกิจกรรม
ครับผม
เหน่งครับเหน่งครับเราทำอะไรบ้างครับ
ครับก็เหน่งก็เป็นดรัมเมเยอร์ของมหาลัยครับมะปีปีนี้ครับ
ปีไหนครับปีไหนครับ ปีนี้เลยนะครับ
อื
รุ่นหกสิบเก้าเลยงานบอลที่ผ่านมาเป็นไงบ้างครับร้อนไหมฮะ
ม
ก็ร้อนครับ
น้องลืมไปแล้ว
ผมทำไม่ได้พี่คนเยอะ
ถามเลยดีกว่าถึงเรื่องของการแบ่งเวลา
ครับ
เพราะว่าแต่ละคนนี่ก็ทำกิจกรรมเยอะบางคนก็มีงานเนาะในวงการด้วยอะไรอย่างเงี้ยแบ่งเวลายังไงคะแต่ละคน
ครับ
ก็จริงๆแล้วเราต้องต้องโฟกัสให้ถูกว่าในวัยนี้มันเป็นวัยที่ต้องเรียนเป็นเรื่องสำคัญที่สุด ไม่ว่าจะเราพี่ๆในมหาลัยก็เข้าใจอยู่แล้วว่ากิจกรรมมันก็เป็นส่วนหนึ่งเขาก็จะไม่ไม่ไม่ให้มันกระทบเวลาเรียนเรามาก
ครับ
ใช่เราเรามีเวลาว่างซ้อมเสร็จเนี่ยก็ต้องรีบกลับไปอ่านหนังสือ
เพราะว่ายังปีหนึ่งกันอยู่
ใช่
ค่ะ
ป้าป้าครับแบ่งเวลายังไงบ้างครับ
ก็อ่านหนังสือวันละนิดหน่อยค่ะ ใช่
แค่นี้ก็ฉลาดแล้ว ทำไมอ่ะ
แล้วก็ใกล้ๆสอบจะได้ไม่หนักมากค่ะใช่
อ๋อ คืออ่านทุกวันไม่ใช่ว่าพอใกล้ๆสอบแล้วค่อยมาเร่ง speed เอาตอนนั้น
ก็ ไม่ไม่เชิงทุกวันค่ะ ก็แบบว่าจะมี quiz ทุกอาทิตย์อะไรอย่างนี้แล้วก็อ่านทวนก่อนสอบวันหนึงแล้วก็จะได้ทวนไปด้วยใช่
เห็นไหมเห็นไหมเรียนเก่งๆจริงครับ
ค่ะ
ของหนูนี่เอ่อเวลาเรียนหนูก็จะแบ่งเวลาเรียนให้เต็มที่ไปเลย แล้วก็ซ้อมให้เต็มที่ไม่เอาอะไรแบบมายุ่งเกี่ยวกัน ส่วนหลังจากซ้อมเสร็จก็นอนค่ะ นอนเต็มที่ทำทุกอย่างแบบเวลานั้นมันควรทำอะไรก็จะทำสิ่งนั้นไปเลยแบบไม่เอามายุ่งกัน
มีเรียนมีซ้อมมีนอน
แล้วเรื่องความรักอะแบ่ง
ความรักก็ไว้หลังสุดเลยค่ะ
เออแล้วถ้ามีงานติดต่อเข้ามางานโฆษณาติดต่อเข้ามา เราจะแบ่งเวลายังไงมันต้องแบ่งยากขึ้นไปอีกไหมทุกคนเลย
ก็ไม่นะคะเพราะว่าอันนี้คือจบจบจากงานฟุตบอลประเพณีแล้วเหมือนแบบเวลาก็จะมากขึ้นแล้ว
อืมสบายขึ้นนะครับหนุ่มครับแบ่งเวลาไงกันบ้างครับ
ก็ถ้าดีสุดถ้าทำกิจกรรมด้วยนะครับก็ควรจะตั้งใจเรียนในห้องไปเลยครับให้แบบเข้าใจในห้องเลยจะได้แบบไม่ต้องทบทวนแบบบ่อยๆอะไรเงี้ย
ครับ
แต่ว่าถ้าบางทีมันหนักกิจกรรมหนักอะไรเงี้ยช่วงไหนก็อาจจะหลับในห้องบ้างเงี้ยจะมีเพื่อนช่วย <laughs> คือเพื่อน
ต้องมีบ้างนะครับ
ก็ได้เพื่อนช่วยเยอะ
ต้องมีเทคนิคหลับให้เพื่อนบัง
เอาเทคนิคพี่ไปใช้ไหม
ยังไงพี่เกด
อมน้ำ
ทำไมอ่ะ
อืมช่วยได้
อมน้ำ
อมไว้
อมไว้แล้วถ้ามันเผลอหลับมันไม่แพ้เต็มโต๊ะเหรอพี่
อยากเผลอแหละ
โอ้โหไม่ไม่ดีนะครับเฮ้ยทำไมมันใช้ได้เหรอพี่อ๋อเหรอเราอมน้ำไว้นะโอเค
ผมคือเรียนหมอมันหนักนะครับทีนี้ก็สุดท้ายคือมันต้องแบ่งเวลาใช่ไหมครับแต่สุดท้ายเราก็ต้องใช้ลดเวลานอนเอาไปนอนในห้องเอาอะไร
เอา
คนนี้นะครับทางทางฝ่ายหญิงฝ่ายหญิงบอกมีเวลานอนนอนเสียเลยฮะนอนอย่างเดียวฮะฝ่ายชายบอกลดเวลานอนไปนอนในห้องโอ้โห
คือผมผมผมพยายามฝืนแล้วนะคือผมคือคณะผมคณะแพทย์มันเรียนแปดโมงถึงสี่โมงเย็นมันเลคเชอร์ยาวคือผมพยายามละแบบนอนพอเท่าไหร่ยังไงมันก็ไปหลับในห้องอยู่ดีเพราะฉะนั้นผมก็เลยเออ
ถ้าหลับแล้วถ้าเราไม่ได้ยินเนื้อหาอย่างนี้เราจะทำไง
เราก็ต้องให้เพื่อนสอนหรือไม่ก็ไปอ่านเองอะไรเพิ่มนะครับ
ก็ไม่ได้ละเลยนะน้องหนิงอะ
ครับก็คณะหนึ่งก็ค่อนข้างเรียนหนักเหมือนกันเพราะว่าสัตวแพทย์ก็คล้ายๆคล้ายๆแพทย์นะครับมันก็
เข้าใจเข้าใจ
ก็เลยก็ต้องก็ต้องตั้งใจเรียนในห้องด้วย แต่ก็มันก็มีหลับบ้าง
ค่ะ หมอนี่หลับทุกคนเนาะ
ยอมรับ
ผู้ชายนี่หลับกันทุกคน
แต่ว่าก็อาศัยว่าไปอ่านตอนดึกๆเอาเพราะว่าตอนดึกๆตาสว่าง
อ่าเป็นธรรมดาธรรมดา
เออ
อ่ะให้แต่ละทีมทีมหญิงและทีมชายไอดอลในเรื่องเรียนเรื่องงานเรื่องอะไรเงี้ย
อ่ามีไอดอลไหม เรื่องการทำงานอะไรอย่างเงี้ย
เรื่องงานหนูก็ชอบแอนแฮทเวย์เป็นพิเศษ
แอนแฮทเวย์
ทำไมฮะทำไมถึงชอบแอนแฮทเวย์
รู้สึกเขามีเสน่ห์
ครับ
แบบว่าไม่ได้ไม่ได้สวยแบบว่าโดดเด่นขนาดนั้น แต่รู้สึกว่าดูแล้วอยากดูไปเรื่อยๆอะ
เออ
ดูแล้วไม่เบื่อ
ไม่เบื่อไม่เบื่อนะฮะ
ค่ะ
เจ้าสายครับ
ชอบพี่แอนทองประสมค่ะ
แอนเหมือนกัน
ใช่พี่แอนทองแต่แอนทองประสมนะพี่แอนเขาเป็นแบบเขาวางตัวดีมากแล้วเขาก็เป็นแบบเขาเป็นเจ้าหญิงวงการเนาะแล้วแบบเป็นคนที่ทำงานอย่างเต็มที่แล้วก็เขามีสปิริตของการเป็นนักแสดงสูงอะไรเงี้ยก็เลยเห็นแล้วชอบพี่เขาดูตั้งใจมากแล้วทำทุกอย่างได้แบบออกมาดี
ครับ ชอบนักแสดงใบแล้วนะครับ ช่องเจ็ดผลงานเราดีนะครับเริ่มใบเริ่ม
น้องพิงอะน้องพิงอะน้องพิง
ของหนูไม่จะไม่ค่อยเป็นดาราหรืออะไรเท่าไหร่จะเป็นคนใกล้ตัวก็คือคุณแม่มากกว่า
ครับ
แบบคุณแม่ก็จะแบบทำอะไรก็ทำเต็มที่ทุกอย่างก็สอนหนูมาเรื่อยๆจนแบบทำอะไรก็จะต้องทำให้เต็มที่
ค่ะ
ก็เป็นไอดอล
อ่ะทีมแพทย์ทีมแพทย์ มีใครเป็นไอดอลของเรา
ไหนครับ
ครับของเหน่งก็เป็นคุณพ่อครับ เพราะว่าคุณพ่อก็อ่ะเรียนสัตวเป็นสัตวแพทย์ด้วย
ครับ
แล้วก็เหมือนก็สอนในเรื่องสอนตั้งสอนกันบ้านสอนอะไรตั้งแต่เด็กครับพ่อเป็นคนที่ค่อนข้างเก่งอยู่ก็
ก็เป็นฮีโร่ของเรา
ใช่ครับ
ก็เรียนตามอย่างคุณพ่อเป็นนะครับอะไรครับ
ผมก็ไม่ต่างกันหรอกครับ เพราะว่าพ่อผมนี่ก็เป็นหมอเหมือนกัน เป็นหมอจบที่นี่เหมือนกันครับผมหมอจุฬาก็แล้วก็หน้าตาก็เหมือนผมด้วยนะครับ ก็มีเป็นไอดอลครับ ผมก็จะพยายามทำเป็นพ่อ
โอ้ตอนนี้
ไม่น่าทะเลมีแฟนคลับนะครับ โอ้โหสุดยอดฮะ
ไม่ไม่พ่อผมเก่งจริงพ่อผมแบบ
อันนี้เรียนอันนี้เป็นแพทย์อะไรฮะเป็นแพทย์อะไรไม่ไม่นี่เป็นแพทย์
เป็นแพทย์
เรียนเลือกอย่างคะว่าเรียนอะไร
อ๋อยังไม่ยังไม่นี่ครับต้องเรียน
ยัง แล้วอยากแล้วอยากเป็น
ยังไม่รู้ครับต้องลองเรียนไปเรื่อยๆก่อนครับ
ศัลยกรรมเชื่อพี่
โอ้ย
แพทย์ศัลยกรรม
พี่พี่เอาอะไรมาดูครับพี่
พี่คิดเอาช่วงนี้
พี่กำลังเรียน
ใช่ใช่พี่
ค่ะ
เต้ครับ
เขาก็คงเป็นคุณปู่ครับผม
โอ้รอดครับปู่
โอ้
ครับสองคนเลยนะเจอคุณปู่ไปงงเลยงงงทะเลคิดทำไมไม่เอาปู่วะ
อันนั้นเป็นทวดเลย
อ๋อเหรอเต้ครับ
ก็เหมือนคุณปู่เป็นเอ่อเด็กต่างจังหวัดครับแต่ว่าก็ตั้งใจเรียนมากแล้วก็แบบได้ทุนเข้ามาเรียนที่จุฬาครับแล้วก็เข้ามาสร้างเนื้อสร้างตัวที่จนแบบมีทุกวันนี้เนี่ยก็นับถือคุณปู่มาก
ครับ ครับผม
อื ม ดีดีดี
ทุกคนก็สามารถนำไปใช้ได้นะ
ใช่ค่ะ
ถ้าอดทนขยันก็สักวันหนึ่งก็ต้องสำเร็จนะครับ
ใช่
นี่เดี๋ยวให้ทั้งทั้งสองทีมนะครับ ทีมหญิงและทีมชายครับส่งตัวแทนมาหนึ่งคนครับที่จะมาแนะนำน้องๆหน่อยในวัยเรียนนะครับ
ค่ะ
ถ้าเราแบบเป็นที่รู้จักอย่างนี้นะครับ เรียนก็หนักนะครับ ผมก็มีงานโฆษณาหรือว่าวงการบันเทิงมาบ้างเราจะแบ่งเวลากันยังไง นะฮะแนะนำน้องหน่อยเรื่องเรียนเพราะเรียนเก่งกันทุกคนเลยใช่ไหมครับ ถามว่าไง
อ่ะ
ฝ่ายหญิงครับเป็นตัวแทนดีครับ
ก็อยากจะแนะนำน้องๆทุกคนนะคะ ก็ตอนนี้ก็กำลังอยู่ในวัยเรียนกันใช่ไหมคะ
ครับ
ก็อยากจะให้ ทำเวลาทุกวินาทีให้มีค่าเต็มที่นะคะ ก็ตอนนี้เรียนก็เรียนไปก่อนนะคะ เอาให้เต็มที่แล้วพอถึงช่วงมหาลัยเนี่ยเราก็จะได้ เข้าสู่อีกโหมดหนึ่งที่เต็มที่เหมือนกันมีกิจกรรมด้วยมากมายใช่ ตอนนี้เราก็โฟกัสเรื่องเรียนแบ่งเวลาให้ถูกค่ะใช่
ฝ่ายชายฝ่ายชาย
เอาไงดีวะเนี่ยหลับกันหมดเลย อ่ะเอาผมแล้วกันอ่ะ ก็ สำหรับน้องๆนะครับ เรื่องเรื่องเรียนเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ
ครับ
คือเพราะฉะนั้นอย่างแรกเลยเนี่ยพี่อยากให้น้องๆเนี่ยหาเป้าหมายในชีวิตก่อน คือการเรียนมันก็เหมือนการจีบสาวแหละครับ ถ้าเรารู้ว่า
เฮ้ยยังไง
สเปคเป็นถ้าเรารู้ว่าผู้หญิงเขาชอบแบบไหนเราก็ต้องทำตัวให้มันเป็นอย่างนั้น ถ้าสมมติเราอยากเรียนอะไรเราก็ต้องทำตัวให้มันเหมาะกับอย่างนั้นใช่ไหมครับอย่างสมมติถ้าเราอยากเรียนสถาปัตย์เราก็ต้องไปเรียนวาดรูปอะไรอย่างเงี้ยครับ คือถ้าเราหาเป้าหมายเจอเนี่ยมันก็จะมีเหมือนมีปลายทางอ่ะเราก็จะรู้เส้นทางของเราชัดเจนขึ้น เราก็จะตั้งใจมากขึ้นครับ
แล้วอย่างทะเลนี่ทำไมแฟนคลับเขาถึงชอบอย่างนี้คิดว่าคุณมีลักษณะเด่นยังไง
อันนี้ผมไม่รู้เลย
คุณรู้ไหมครับ
ผมไม่รู้
ไม่รู้ใช่ไหมฮะ อ่ะ
อ่ะ
คราวนี้ให้ฝาก
ฝากเพจเลยดีกว่า
ฝากเพจนะฮะ
ค่ะก็ติดตามพวกเราได้ที่นะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช TU Cute Girl ค่ะ หรือว่า Instagram ก็ แอท TU Cute Girl ค่ะ
ก็จะมีรูปนอกจากชุดนักศึกษาแล้วก็ยังมี
มีคิ้วหลายๆแบบให้ดูกันนะคะ
มีคิ้ว ครับผม
อ่ะ
อ่าของฝั่งเราก็จะเป็น Chula Cute Boy นะครับ
ค่ะ
ครับ
search กันได้
ก็มีหลายคนไหมฮะสำหรับทั้งสองเพจ มีหลายคนไหม
มีเยอะครับมีเยอะไปเลือกได้เลยครับคลิกเลือกได้เลยครับ
นอกจาก เลือกมีหลายแบบมีหลายแบบ
อ่า
นะคะเข้าไปดูกันได้
จะชอบแบบไหนนะฮะเราก็ไปกดไลค์กันได้
ค่ะ วันนี้ต้องขอบคุณน้องๆมากๆเลยนะคะรายการเราแบบ
ครับ มามาบ่อยๆนะครับมาบ่อย
ไปอ่ะงั้นเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาอ่าน เอส เอ็ม เอส กันแล้วนะคะว่าคิวแบบไหนถูกใจพันซ่านะคะ สี่สองสองหนึ่งสี่สี่หนึ่ง ค่ะ gift voucher สองพัน บาทจากซูเปอร์ไดรลุ้นกันวันศุกร์
ๆส่งกันมาเรื่อยๆครับเดี๋ยวงานวันศุกร์มาจับฉลากกันแน่นอนครับ
นี้ ใช่ ตอนนี้ไปดูจากเธอยอ
มัสกิเทียไปชมครับ
ไปจ้า
ทราบภารกิจ